สวัสดีค่ะ อีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
สวัสดีจ้า
เบิ่งไก่ดูเต็มหม้อกระทะใหญ่ๆค่ะ มื้อนี้ไก่เกือบ 20 โลเนาะ เบิ่งดูค่ะพี่น้อง ไก่รวมกันละเกือบ 20 โลค่ะ 13 3 โอ้ 20 อยู่ ไก่ 20 โลเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ แต่ว่าทุกส่วนของไก่นั่นล่ะค่ะ สิมาเฮ็ดเมนูแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มหม้อใหญ่อีกเนาะค่ะ หม้อเบอร์ 55 คือเก่า หน่อไม้ส้มเฮาเองเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เฮาก็ปาดก่อนแล้วเฮาค่อยไปล้างเนาะ คันมันส้มแล้วเฮาก็ล้าง
ขวดรถเนาะ
เออ ลืม นี่ ขวดหนึ่งก็ได้หลายอยู่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้หน่อไม้ส้มเฮาจะปาด 30 ขวดก่อน เพราะว่าไก่หลาย ไก่หลายหลายมื้อนี้ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มก็ง่ายอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ง่ายแต่ว่าต้องปรุงให้แซ่บ ดูง่ายแต่ว่าต้องปรุงให้อร่อย วัตถุดิบหลักก็คือหน่อไม้ดองกับไก่ แล้วก็มีหยังแน่แม่ ตะไคร้
ตะไคร้ พริก แล้วก็
พริกสด บ่ต้องหลายแล้วค่ะ
แล้วก็หอมใส่หน่อยหนึ่งตอนคั่วไก่นี่แหละ
หอมใส่หน่อยหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้เฮาเฮ็ดขาย เฮาก็สิใส่หอมป่นนำ เพราะว่าเฮาจะคั่วไก่ก่อน
คั่วไก่ให้มันสุกก่อน
ขวดหนึ่งก็ได้หลายอยู่ค่ะ สิหมดแล้วล่ะพี่น้อง ปีนี้ก็ได้ค่ะ พุ้นล่ะเดือนพฤศ ยังก็เดือน 6 เดือนมิถุนาเด้อค่ะพี่น้อง ก็สิมีอีก คันหน่อไม้เกิดหลาย แต่ว่าป่าก็เริ่มบ่มีล่ะ แต่ว่าเฮาจะได้ปลูกหน่อไม้ เอา ก็ลืมไล่เฮาเดี๋ยวก็ 10 อันนี้ 30 ขวดพอก่อน มื้อ เออ 20 หรือว่า 30 ก็ค่อยว่านะ เดี๋ยวได้บึดหนึ่ง สอง สี่ หก หกขวด เอาจาก 30 ขวดเนาะ 17 ขวด 18 ขวด ลูกค้ามักเด้ค่ะ เมนูนี่นะพี่น้อง แต่ว่าบ้านสาวเฉิ่มก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังหลายเด้อค่ะ บ่ได้เฮ็ดเมนูที่แตกต่างไปจากนี่ เพราะว่าเฮาเฮ็ดบ่ถนัด คือจั่งแจ้งเรียนไปแต่ละเทื่อหั่นล่ะ
เฮาเฮ็ดหม้อใหญ่เนาะ มันก็เลยเฮ็ด
ยากแค่เด้พี่น้องแต่ละอย่างน่ะ แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดสุดฝีมือ เฮ็ดแล้วแซ่บจั่งซี้ เฮาก็มั่นใจไปขายได้ 21 แม่นบ่ 22 แล้วนี่ สอง ขวดบางรุ่นก็อันแข็งกว่ากันเนาะ แล้วเฮาก็เอาน้ำถังมาล้างเด้อค่ะ เพราะว่าส้มซีมแล้วก็ล้าง เพราะว่าเฮาแกงหลายก็ล้างออกหน่อยนึง มันสิส้มโพดเนาะค่ะ 30 ขวดก่อน รอเบิ่งค่ะ พอเต็มหม้อเฮาก็ค่อยใส่ทีหลังก็ได้พุ้นค่ะเนาะ ไม้ส้มเฮาก็คือเก่านั่นแหละล่ะค่ะ สำหรับพี่น้องท่านใดที่จะซื้อไปปีนี้ก็ขวดละ 30 บาทเนาะค่ะ ช่วงนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขวดละ 30 บาท ก็สามารถสั่งซื้อได้คือเก่าค่ะ ซ้ำซาเพิ่นมีอยู่นี่เนาะค่ะ ซื้อไปเก็บไว้ให้มันกุ้มปี แล้วก็จักหน่อยก็มียามหน่อไม้อีกค่ะ จั่งใดก็ฝากไปนำเนาะค่ะ กับหน่อไม้ดองสาวเฉิ่ม ไปบัดเนี่ยค่ะ คั่วไก่ก่อนแม่นบ่ค่ะ
จ้า
ตั้งหม้อให้ใหญ่ เอา โอ้โห ยังบ่ได้บอกพี่น้องอยู่ มีซุปเปอร์นะคะ มีปีก มีโครง มีน่อง มีเนื้อ มีสันหมดค่ะ สาวโหลพี่น้อง
ทุกส่วน
เฮ็ดแซ่บๆ นั่นแหละเด้อค่ะ อ่ะ เครื่องลงเลยแม่นบ่บัดนี้แม่
จ้า
เกลือแม่นบ่แม่ จ้า เกลือใส่ตอนนี้เลยเนาะ
จ้า ใส่ตอนนี้
ปรุงให้นัวคล้ายๆ คืออ่อมเนี่ยพี่น้อง
เฮ็ดคืออ่อมเลยล่ะ
เฮ็ดคืออ่อมเด้อค่ะ แต่ว่าเครื่องมันต่างกันหน่อยนึง บ่มีใบมะกรูด น้ำปลาร้าค่ะ จ้า ใส่ตอนคั่วเลย แล้วเราค่อยปรุงเพิ่มตอนเราใส่หน่อไม้ส้มนำ เฮ็ดแซ่บๆ พี่น้อง เมนูบ่ได้ง่ายเด้อเนี่ย บ่มีผู้ใดเฮ็ดขาย แต่หน่อไม้ก็หายากละ แป้งนัวค่ะ ฟังเสียง แกงเตาถ่านเด้อค่ะ มื้อนี้ แก๊สหมด
<laughs> คนบ่ได้สำนัก
เอาให้แม่ใส่ไปค่ะ ตะไคร้ถ้วยหนึ่ง พู้นน่ะค่ะ
ตะไคร้ถ้วยหนึ่ง
ต้องถึงเด้อค่ะพี่น้อง นี่แหละโตซูหมู่แกงอันนี้นะ แต่คือตะไคร้กับใบอีตู่ หอมแดงเขาจะใส่หน่อยนึง ยามแกงหลายเนาะค่ะ เพราะว่าให้เพิ่นหอม
เพิ่นตอนคั่วนี่ให้เพิ่นหอม
สาวเสริมสิคนกันนะค่ะ แม่เราคนบ่ได้ดอก เบิ่งล่ะ
<laughs>
พริกข่าขาวติแม่ ใส่หมดรสซะนะ
ใส่ตอน
หน่อยนึง
จักหน่อย
เฮาแกงบ่เผ็ดเด้อค่ะ เพราะว่าแกงส่วนรวม หน่อไม้ส้มเพิ่นก็มีรสชาติแบบเป็นหน่อไม้อยู่แล้วเนาะ ใส่เผ็ดเพิ่นจะกินบ่ได้ อ่ะ คนเลยบัดเนี่ยค่ะ <laughs> เบิ่งหม้อนี่ล่ะพุ้นน่ะ พี่น้อง ไปเห็นเอฟซีก็ขอภาคภูมิใจให้เด้อค่ะ เพิ่นบอกว่าสาวเสริมเจ้าเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแต่ละเทื่อน่ะ อันเจ้าก็เฮ็ดหม้อใหญ่เนาะค่ะ เฮ็ดขายก็หม้อใหญ่ พี่น้องเพิ่นเหมาก็เฮ็ดขายนั่นแหละเด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นเหมาหมด เฮาก็คิดเป็นอันถุงเป็นถุงไว้ให้เพิ่นซื่อๆ เด้อพี่น้อง ซ้ำเฮ็ดขายนี่ล่ะค่ะ บ่ได้เฮ็ดแจกหรือว่าบ่แม่นเฮ็ดคุณภาพอันนั้นเด้ เฮาก็เฮ็ดขายนี่ล่ะ เอาคนก่อนบัดนี้ค่ะ หอมห่วยๆ ปานโยยเว้ย ยังบ่ใส่น้ำคือโยยบ่พี่น้อง ใส่เครื่องใส่หยังเข้าไปเนาะค่ะ หอมหอมบัดนี้ค่ะ เอาใส่น้ำเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะ คน โอ้โห คนได้บ่แม่ สุกแล้วล่ะบัดนี้ค่ะ ฮ้อนแล้วก็เติมน้ำแล้วเด้อค่ะพี่น้อง
จ้า
เติมน้ำเลย
แล้วเติมน้ำเลย
ขึ้นหน้างามนี่เนาะ ใส่ถ่านก็สม่ำเสมอดีเด้อค่ะพี่น้อง พู้นนะ เติมไปเลย มันน่ะไก่บ่มีคาวละหอมคัก
ไก่เปื่อยแล้วนั่น
เดือดกระแซบไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวคันเฮาคั่วไก่ก่อน ขึ้นหน้างาม
มีแต่ไก่เด้อมื้อนี้เด้อ ใส่ไก่ให้จุกๆ ไปเลยค่ะ
โอ้
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มมื้อนี้ บ่แม่นแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ น้ำมาใส่อีก
เอาอันนั้นมาให้นะ บอมเอ้ย
หน่อไม้ส้มเฮาล้างก่อนเด้อค่ะพี่น้องพุ้นนะ
จ้า
บ่ค่ะ ล้างแต่ว่าเฮาบ่ได้เทน้ำเพิ่นถิ่มดอก ล้างรวมในนี่แล้วเด้อค่ะ แล้วก็ตักตัดตอนจังสิใส่เลยค่ะ ใส่แบบนี้แล้วเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาใส่หน่อไม้ส้มก่อน เฮาค่อยเติมน้ำอีก เทื่อหน่อไม้ส้มก็หลายอีกค่ะ เพิ่นสิล้นหม้ออีกเด้
<laughs> ย่านอยู่ ย่านล้นอยู่
บ่ต้องให้เพิ่นซดน้ำหลาย เพิ่นเน้นแต่ตอนโลด แซ่บๆ ค่ะพี่น้อง ฟดขึ้นมาบัดนี้ไก่สุก หน่อไม้ส้มก็สุกพร้อมกันไปเลยบัดนี้ค่ะ เร่งแก๊สบ่ได้เด้ แต่ว่าตั้งไฟจังซี่มันก็จะดีอยู่ ตักใส่เลยเด้อค่ะ 30 ขวดมื้อนี้
ลุ่มสิเปื่อย
นี่พี่น้อง บ่ได้เห็นฟดดอกเด้อค่ะ เวลาแกงหม้อใหญ่ๆ สินะ แม่เราจะบ่วางมือเลยนี่ค่ะ ยืมคุณอยู่สิล่ะ ตลอดเลย คุณไปละกะให้เพิ่นอบกันอยู่นี่เนาะ บ่ต้องว่าได้ฟดยากค่ะ
เพิ่นก็สิเปื่อยล่ะ ทั้ง
พุ้นน่ะ ขึ้นหน้างามล่ะ หน่อไม้ส้มสุก ไก่นุ่ม ไก่สุกพอดี สีมรสชาติพอดี ก็เตรียมแต่ผักอีตู่ไว้ค่ะ
จ้า
โอ้ แต่สดนี่ น้ำก็บ่ต้องหลาย สดหมดไปนำกันโลด อ๋อ ว่าแต่เพิ่นบ่ฟดบัดนี้แม่เอาเท้าให้พี่น้องเบิ่งแหน่ ยังบ่ได้ใส่ผักเด้อ แซ่บๆ ค่ะ ซีมละเรียบร้อย นัวแฮง ไผสิมาปรุงได้กระดอกกระเดือให้น้อง คันเบ้าใจใส่ปานนี้นะพี่น้อง จ้า เบิ่งหม้อเนี่ยพุ้นน่ะ
หม้อใหญ่
หม้อข่อยดำเบิดมื้อนี้นะ ฟ้าวเร่งยันบ่ทันเอา
ย่านบ่ทัน
ฝืนใส่บัดเนี่ย
หม้อเพิ่นหนานะ บ่สุกง่าย
ไก่เป็นไก่ หน่อไม้ส้มก็พอดีเนาะแม่เนาะ เฮาจำไว้เด้อ 30 ขวดต่อไก่ 20 โลพอดี
แม่น
ไก่รวมกันค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็ใส่ผักแล้วก็แม่นจบเลยเด้อค่ะ แซ่บเลยบัดเนี่ย
จ้า
พี่น้อง ได้เวลาใส่ผักอีตู่ ได้เวลาแกงเฮาแซ่บๆ ละค่ะ มึงดู โอ้ เอาบัดเนี่ยใส่เลย พุ้นน่ะ อีตู่ใส่กับพอดี ปริมาณพอดีกันเด้อค่ะ กับไอ้แกงกันเลย บ่หลายบ่น้อย
หม้อใหญ่กะดอเนาะ
โอ้โหโหโห
หม้อใหญ่กะดอ
คนแฮงก็บ่ได้ติแม่
คนแฮงก็บ่ได้
<laughs> ลูกโดดบ่เห็นคือเฮาแกงเองเด้อค่ะ เพราะว่ามันจะเผ็ดแกงรวม แต่ว่าเสริมก็ลอยใส่ลูกโดดไปในถุงอยู่ดอกค่ะ โอ้ เสร็จสมบูรณ์ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม มื้อนี้แซ่บๆ ค่ะ พุ้นน่ะ เอาปรุงก่อน
โตโตโต
บ่ไว้ใจเตานะ
บ่ไว้ใจเตา
ปรุงแล้วพี่น้องอุ่นใจแล้วเด้อค่ะ โอ้โห ลูกโดดมื้อนี้เฮาเฮ็ดสูตรพิเศษค่ะ เฮาจะเอาไว้ในถุงนี่เด้อพี่น้องเนี่ย
จ้า
แบบนี้เคยค่ะ แซ่บๆ มา แม่ตักโลด เฮาจะอันคำเนาะค่ะ หม้อใหญ่ๆ มันบ่แม่นหยังได้แกงนี่ยังว่าโดนแล้ว มันว่าเตรียมเครื่องเตรียมหยังว่าโดนแล้ว ตักอีกค่ะ ส่วนสิหมดหม้อเนาะ 100 กว่าถุง ดู แซ่บบ่พี่น้องว่า
หาไก่คือกันนี่เด้
หาไก่แล้วก็หาตอนพร้อม เพราะว่าใหม่ๆ นี่น้ำมันหลาย เฮาสิตักตอนยาก
แม่น
ต้องได้เตรียมน้ำออกแบบนี้นะ
โอ้ ฮ้อน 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 ฮ้อน
เจ้าคือบ่นั่งตั้งโลดล่ะแม่
จังหวะ
นั่งตั้งโลด งามกว่ากันบ่ล่ะพี่น้องว่าเด้ มีลูกโดดแล้วนะ ก็เป็นตาแซ่บซะเนาะ ลูกโดดกับซุปไปเนี่ย มันก็จะบ่เผ็ดหลาย
แม่น
เห็นบ่ล่ะ ฮ้อน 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 ของแซ่บบ้านเฮา
ล้นหม้อนี่แหละเนาะ มันก็แกงซะสิได้
ถือว่าปรุงแซ่บๆ แล้วก็เลิศละค่ะ
หมดฝีมือแล้วล่ะ แม่ก็ได้ หม้อใหญ่
สุดฝีมือ บ่แม่นหมดฝีมือ
เออ สุดฝีมือละ
หมดฝีมือนี่คือวางมือเด้ สุดฝีมือที่เฮาจะเฮ็ดได้ละ เฮ็ดไปโลดแซ่บแน่นอนล่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ว่าตีจากอันดอก เพิ่นแกงขายแกงนั่นก็ได้เนาะพี่น้อง มื้อหน้าเขาสิซื้อปลา แต่ว่าปลาที่เป็นตาแกงใส่นี่ ถามว่าปลานิลเป็นตาแกงใส่ว่าเป็นตาแกงอยู่ แต่ว่าตักบ่ได้เด้อ มันเละ นอกจากเฮาสินึ่งปลาเป็นชิ้นไว้เนาะแม่เนาะ นึ่งปลาใส่ใบมะกรูดใส่อันกับอันหยังก็ เอ้ย บ่แม่นใส่ใบมะกรูด นึ่งปลาใส่ตะไคร้ไว้
หม้อใหญ่ปานนี้มันเฮ็ดยากนะ มันเฮ็ดหยังก็ได้ มัน
แต่ว่าก็แซ่บล่ะ
คนยาก ปรุงยาก
เฮ็ดหน่อยก็บ่พอกินนะพี่น้อง
หม้อใหญ่หลายก็ได้ ก็สิได้
จุ่มหลายเด้อ ฮ้อนค่ะ
ฮ้อน
มัด 100 พุ่นไว้ล่ะเนาะ เดี๋ยวตักจากบึดก่อนค่ะ บ่ติ่งเด้อ หม้อ หอมนี่ เนี่ยคนมักเนาะ หมายถึงว่าสาวเสริมเด้ ลูกค้าก็มักเห็นบ่ซั่น ขออันมื้อหน้าแกงไก่อีกเด้อ มื้อหน้าแกงไก่อีกเด้อโลด ซุปหน่อไม้ส้มนี่ล่ะ เฮายังบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อเนี่ย
ไม่ได้ส้ม ยังไม่ได้
แม่พิมพ์แม่มื้อใดแห้งอันหยังก็บอกแม่ฮู้ซุปหน่อไม้ส้มแน่ ข้อยอยากอยู่ ให้บ้านเฮาเพิ่นก็ซุป เพิ่นบ่ค่อยซุปขายอีกเด้เนาะ ซุปหน่อไม้ส้ม ซุปเห็ดกระด้างอันนั้นนำอีกนะ เหลือถุงนึงง่ายๆ นะ
ซุปเห็ดกระด้าง
มันยังกินได้บ่น่ะแม่
ได้
ซื้อบักถั่วเฒ่ามาแล้วนะเนาะ
บ่แล้ว ถั่วดีนี่นะ
บักถั่วแก่ เพิ่นบอกว่าบักถั่วเฒ่าซั่น บักถั่วแบบว่าหน่วยแก่ๆ นี่น่ะ
เออ อันนั้นผู้เฒ่าเพิ่น
บ่
อันนี้เฮาก็บักถั่วธรรมดานี่แหละ เฒ่าเพิ่นบ่มีแข้ว
บักถั่วหน่วยแบบว่ามีใน ที่เราเฒ่าแน่ เห็นเพิ่นว่าซะดอก เฮาก็บ่ได้กินโดนแล้วเด้ ซุปเห็ดกระด้าง ซื้อมาแต่ตลาดลาวเขานั่นยังบ่ได้เฮ็ดอยู่ อยากไปเล่นอีกจักมื้ออยู่พี่น้อง เอ้ย อยากไปเล่นอีกจักเทื่ออยู่ บ่ได้ไปโดนละตลาดเบงจันทน์ที่เธอ
ไปอยู่
ไปเล่นเนาะแม่เนาะ ไปเบิ่งวันอาทิตย์พุ้นละ อาทิตย์หน้าอาทิตย์หือ
คือเก่า
คือเก่าอีก <laughs> อาทิตย์ใดก็คือเก่า
อาทิตย์ใดก็คือเก่าเด้อ บ่ได้ไปจักอาทิตย์
ครึ่งทางพี่น้อง ครึ่งทางค่ะ ใกล้จะหมดหม้อแล้ว ก็ถือว่าดูเด้พี่น้องเนาะ เฮ็ดแนวกินหลายปานเนี่ย หม้อบุญหม้อเบอร์ 38 หนึ่งเนาะ บางหม้อ หม้อบางงาม แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดดูๆ เอา อันนี้เบอร์ 55 มื้อนี้บ่เห็นฮอดเบอร์ข่อยหม้อข่อยแดงเนาะ ผู้ใดจะเป็นผู้โชคดีได้ขัดหม้อเด้อมื้อนี้ ใครจะเป็นคนโชคดีได้ขัดหม้อ แกงนัวนัวเด้อค่ะมื้อนี้ แกงนัวแกงแซ่บ แซ่บทุกมื้อ สาวเสริมว่าเนี่ย แกงใส่ไก่พันธุ์นี่ก็แซ่บเด้ มันแบบเข้ากับหน่อไม้ส้มดี หน่อไม้ส้มมันเป็นหน่อไม้ดองเนาะ มันส้ม มันแบบตัดมันแบบพอดีพอดี
ต้องเข้ากันนี่ ไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
ต้องเข้ากัน
ถ้าไก่บ้านมันแห้งโพดบัด บ่แซ่บปานไก่อันนี้เด้
ไก่บ้านก็แห้ง
แห้ง บ่ออกไปลวกกัน
บ่มันติแม่
บ่มัน
อันนี้เฮากับพวกนั้น พวกมันพวกหยังเฮาก็ลืบออกแน่ เพราะว่าความมันอยู่ในเนื้อในหนังเพิ่นน่ะหลายอยู่แล้ว
แม่ลืบออกหมด ซุมอยู่คน
บ่แม่นเฮาซื้อมาเฮาจะสับแล้วเด้พี่น้อง อยากให้เบิ่งเบื้องหลังอยู่ค่ะ การทำงานน่ะ พี่น้องจะได้เห็นรายละเอียดอันแบบนั้น แต่ว่ามันถ่ายทำบ่ทัน ถ้าสิมาถ่ายทุกขั้นตอนน่ะเฮ็ดบ่ทันแน่นอน เพราะว่าตอนเฮาเตรียมเฮาหน้าที่ไผหน้าที่มัน ซอยกัน บ่ได้มีแรงงานเด้พี่น้อง ถ้าสิไปจ้างผู้ใดล่ะเนาะ มันก็บ่ได้อันว่าได้กำไรหยังหลายเด้ เนี่ยพี่น้อง คือจังซี่น่ะ แต่ว่ามันก็พอเฮ็ดดีกว่าอยู่แล้วล่ะ ขายแนวกินน่ะเพิ่นบ่ได้กำไรหลายเด้ค่ะ พวก หมายถึงว่าแม่ค้าก็ได้ สาวเสริมไปสอบเพิ่นละ ถามเพิ่นละ เพิ่นขอแค่หม้อละ 100 คันขายหมดน่ะ หมายถึงว่าแกงหม้อหนึ่งเนี่ยเพิ่นขอกำไร 100 น่ะ คันขายบ่หมดเพิ่นก็บ่ได้ฮอด 100 เด้น่ะ แต่ของเฮาเนี่ยมันโชคดีเนี่ยที่ว่าแกงอีหยังไปขายก็หมด มาเวลาสาวเสริมเฮ็ดจังซี่น่ะค่ะ ไอ้หยังก็บางทีน่ะ พี่น้องเพิ่นก็เหมาจังซี่นะ มันก็เลยแบบว่าบ่ได้ว่านั่น บ่ได้ว่านั่น ถ้าไปเร่ขายอีหลีกะ เฮาก็อาจบ่ได้แกงใหญ่ปานนี้เนาะ ถ้าบางเมนู ถ้าบางเมนูเราก็อาจจะไม่ได้แกงเยอะขนาดนี้ แต่ถ้าเป็นแกงเห็ดอย่างเงี้ย เป็นหยังคือแกงหลายๆ เป็นหยังคือบ่แกงเห็ดอันนี้ ส่วนสิทอนได้เต็มหม้อพี่น้อง เห็ดต้อง 20 โล บ่แม่นหาง่ายๆ เด้ หม้อเบอร์นี่นะ มื้อนั้นสาวเสริมแกง 30 โลน่ะ มันแข็งโพด แกง 20 โลแล้วก็ใส่ฟักทองจัก 10 มัด มื้อนั้นฟักทองกับ 10 มัดก็พอดีงามเลย เอา ใกล้สิหมดแล้วล่ะค่ะ ตักไปอีกก่อนพี่น้อง โอ้ย
โอ้
ส่วนสิ
ก็สิเบิดหม้อครับ
ขายอยู่มาตักตอนหลายอะเนาะ ตักให้พอดีกันพี่น้อง บาดเทื่อเพิ่นไปซุมกัน ว้าว ถุงนี่ข่อยคือได้หน่อย ถุงนี่ข่อยคือได้หลาย แต่ว่าสังคมบ้านสาวเสริมบ่ค่อยนั่นดอก เพิ่นกินไผกินมัน พูดน่ะ เดี๋ยวพี่น้อง โอ้ ซ้อนมากเต็มจนพูนค่ะ ครอบครัวใหญ่เพิ่นก็กินสองถุงเพิ่นก็อิ่ม บางครอบครัวน่ะ หมายถึงอาหารสองอย่างอะนะ อิ่มหมดดิ้น บ่ได้ยากหยังเนาะ ครอบครัวเพิ่นกินง่ายเพิ่นก็ต้องกินจั่งซั้น บ่แม่นเพิ่นประหยัดเด้พี่น้อง กินหยังล่ะก็แล้วจั่งซี้นะ ลงไปในท้องคือกัน จ้ำน้ำจ้ำนั่น บ่ายข้าวบ่ายเกลือไปกะแล้วโลด
ลงมาค่ะ
ตักให้เพิ่นอีกโลดค่ะ เกินไปก็ได้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะตักอีกอยู่ค่ะ มึงดู สวดเข่งปูลู่มื้อเนี่ยพี่น้องค่ะ ทั้งเข่งทั้งอันนี้เนาะค่ะ ราคาสำหรับมื้อนี้ก็ได้เมนูแซ่บๆ อีกคือเก่านะค่ะ ประจำบ้านเนาะค่ะ จะบอกว่าเมนูเก่าหรือว่าเมนูดั้งเดิมก็ตามนั่น เพราะว่าบ้านสาวเสริม สาวเสริมก็บอกอยู่แล้วว่าสาวเสริมเฮ็ดเมนูบ่ได้เฮ็ดอย่างอื่น หาอะไรก็บ่เกินห้าเมนูนะคะ ประมาณพวกนี้ล่ะ เห็นเมนูต่างๆ ไปแน่ นอกเหนือไปจากนี้ก็แม่นว่าลองเฮ็ดซื่อๆ คันเฮ็ดแล้วบ่เข้าหลัก เฮาก็บ่เฮ็ดคือเก่าเนาะค่ะ ก็เปรียบเทียบคือร้านตำบักหุ่งนั่นแหละพี่น้อง เพิ่นก็ตำแต่บักหุ่งเนาะค่ะ ร้านเฮาขายแนวกินอันนี้ เฮาก็ขายแต่แนวกินอันนี้ และส่วนที่ร้านอย่างอื่นอยากกินพะโล้ อยากกินนั่นอยากกินนี่ ก็ไปซื้อร้านอื่นได้เลยค่ะ เพราะว่าเพิ่นขายทุกมื้อคือกัน เพิ่นก็ขายพะโล้ทุกมื้อคือกันเด้อค่ะ อีกห้าหกร้าน แต่ว่าร้านของเฮาเนี่ยมันบ่ค่อยมีคนเฮ็ดนี่ล่ะ มันจึงเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็อยู่ได้คงกระพันมาฮอด 4-5 ปี หรือว่าอีกข้างหน้าก็เลยเนาะค่ะ ตราบใดที่ว่าแม่ยังมีฝีมือปรุงแซ่บๆให้สาวเฉิมอยู่ หรือว่าในอนาคตสาวเฉิมก็อาจจะเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น อาจจะแบบปรุงขายเองเลยก็ได้ ก็เว้าได้เนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่าวสวัสดีครับ
สาวเฉิมฮักพี่น้องเด้อค่ะ